เหลืองเลยสองไฮ่นี่ เริ่มเหลืองเลย เข้านาโคก หาก็สิมาเป่งน้ำมาเบิ่ง บ่ว่าปะโต มันเหลืองแล้ว มันกลายเมาเลย โต อันนี้ ทิศหน้าสิได้เฮ็ดดูดพู้นแล้วนี่ ใช้รถเกี่ยวแล้ว ให้แต่เขาเจ้าเกี่ยวแล้ว มันเริ่มมีทางรถลงมาแล้ว หัวนาอยู่กลางหมู่ แต่ยังไคมันรถเกี่ยวเขาสิลงมาได้อยู่ทางนี้ ก็เริ่มเกี่ยวก่อนละ สิเหลืองแล้ว <coughs> นี่นาบ้านบึกทง นาหว่านเด้นี่ เขาก็หว่านเด้นี่ เจ้าของหว่านเองให้นี่ <coughs> เดียวนี่แหละหว่านเอง ถ้าหันมีแต่เมียหว่าน เขาห้วย เบิดไปเคิ่งสอบเลย <laughs> หว่านว่าเป็นถี่ขนาดละ ออกมาก็ ฮวงมันก็บ่ได้น้อยเด้นี่ ถี่อยู่แต่ฮวงมันบ่น้อย <coughs> เกือบปะ ได้เรื่องอยู่แล้วนี่ เบิ่งมาเตอร์ สุดยอด สุดยอด ได้เรื่อง ได้เรื่องอยู่ ทางนี้สิเป็น คือว่าเมียหว่านเบิดทางแถวพี้ มีเจ้าของหว่านอยู่ไฮ่เดียวนี่แหละ เตรียมอีกประมาณทิตย์ปลายนึงสิได้เกี่ยวละ